โอเค
สวัสดีค่ะ นู่นนิดนี่หน่อยนะคะ โดยพี่หนูหน่อยเองค่ะ วันนี้ค่ะ มาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการค่ะว่า เราเป็นใครทำไมถึงทำคลิปนะคะ ก็คือพี่หน่อยเป็นนักธุรกิจนะคะทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ มีทั้งเบเกอรี่นะคะ แล้วก็มีโฮมสเตย์ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็คุณหลานดูแลอยู่นะคะ แล้วก็ทำอีกหลาย ๆ อย่างเลย ก็อยากที่บางทีเราไปเจอนู่นเจอนี่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าอยากจะทำคลิปเก็บไว้ เป็นความทรงจำที่ดีๆ และบางอย่างก็อยากที่จะแบ่งปันค่ะ อย่างที่จะดูต้นคลิปแรกๆเนี่ยก็จะเน้นเป็นเรื่องของการทำบุญ บอกต่อเรื่องเป็นสะพานบุญนะคะ ก็มีลงบ้าง ช่วงหลังเนี่ยมีถ่ายทำคลิปเยอะมากเลย แต่ว่าไม่ได้ลงสต็อกไว้เยอะมากทั้งไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ไปเจอนู่นเจอนี่แล้วก็มีเรื่องของเอ่อทำธุรกิจของคนอื่นเนี่ยเราก็สนใจแล้วก็เอานำมาลงทำคลิป แต่ทีนี้ว่าไม่มีเวลาที่จะลงจริง ๆ เลยนะคะ ตอนนี้เริ่มมีเวลาแล้ว ถ้าสังเกตจากคลิปต้นๆเนี่ยจะเห็นว่า ตอนนั้นนี่อ้วนท้วนสมบูรณ์กว่านี้เยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้อายุมากแล้วใกล้เกษียณเต็มทีแล้ว น้ำหนักเนี่ยเอ่อตั้งแต่ผ่านมาเนี่ยมันตั้งแต่ห้าหกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดเคยขึ้นไปถึงหกสิบแปดเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยลดอย่างจริงจังนะคะ หมายถึงดูแลน้ำหนักตัวเองจริงจังเนี่ยเหลือห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ตอนนี้ไม่เกินที่ก็ไม่เกินห้าสิบสามประมาณนี้นะคะ ลดเร็วมากภายในหนึ่งปี แต่ไม่ได้มาจะบอกว่าวิธีลดน้ำหนักไม่ได้มาขายป้ายยาขายของนะคะ จะบอกว่ามีวิธีค่ะ วินัยตัวเองล้วนๆ แล้วก็ได้รับความรู้ที่ดีๆนะคะ จากคุณหมอท่านหนึ่งเอ่อน่าสนใจ ที่อยากทราบว่าทำยังไงลดได้จริงไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่หน่อยหน่อยเนี่ยจะทำคลิปต่อไปนะลองเม้นหน่อยนะคะ อยากดูหรือเปล่า นี่ลดได้เยอะมากสิบกว่ากิโลอะค่ะหนึ่งปีนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยมาที่ก็คือบอกว่าจะบอกว่าเดี๋ยวจะลงคลิปค่อยๆทยอยลงและคลิปเก่าคลิปใหม่นะคะ ภาพก็จะไม่เหมือนเดิมคนอ้าวทำไมคลิปเก่าไม่ใช่ค่ะทำไว้แต่ไม่มีเวลาลง จนน้ำหนักมันลงเร็วมากอะไม่ทันอะตอนนี้ก็เลยดูหน้าแปลกๆไปนะคะ ยังไงฝากกดไลค์คอมเมนต์ได้ค่ะ กดติดตามนะคะ กดแชร์ก็ได้ค่ะนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเรานะคะโน่นนิดนี่หน่อยนะค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ นู่นนิดนี่หน่อยนะคะ นู่นนิดนี่หน่อยนะนะคะ พี่หนูหน่อยค่ะ มาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ก็สวัสดีค่ะ นู่นนิดพี่หน่อย สวัสดีค่ะ นู่นนิดนี่หน่อยนะนะคะ พี่หนูหน่อยค่ะ วันนี้มาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการค่ะ ไม่ได้ลงคลิปนานมากเลยนะคะ หมายความว่าตั้งแต่เอาใหม่เค้ก
พอเข้าใกล้